สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและคอยสนับสนุนช่องหมอโต๊ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน โอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพิจิกตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15มกราคมปี2567หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไปใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอพลังงานไพ่10ใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในหัวข้อโอกาสความรักครั้งใหม่นะครับ พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ7เหรียญเป็นพลังงานแห่งการเฝ้ารอเป็นพลังงานแห่งการรอคอยเป็นพลังงานแห่งความทุ่มเท ในสิ่งที่ทุ่มเทผลลัพธ์ที่ได้กลับมาจะมีพลังงานแห่งการงอกเงย เพิ่มพูนขึ้นนะครับมีพลังงานของ King of Pentacles เป็นพลังงานแห่งการดูแลคอยเอาใจใส่เป็นพลังงานของคนที่ วางแผนถึงเรื่องการเงินอยู่ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของคนที่เข้ามาดูแลคอย support ได้นะครับมีพลังงานของ The High Priestess เป็นพลังงานแห่งความลับการปิดบังการซ่อนเร้น เป็นพลังงานแห่งการที่ ดูแลตัวเองได้นะครับมีพลังงานของ King of Wands ตอนนี้ชาวธาตุน้ำอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆความมุ่งมั่นความ มุ่งหวังความตั้งใจของคุณอยู่นะครับ มีพลังงานของ The Emperor เป็นพลังงานของชาวราศีเมษธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานความหนักแน่นเป็นพลังงานของคนที่ มียศมีตำแหน่งก็ได้นะครับมีพลังงานของ The Chariot เป็นพลังงานของต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษา การเดินทาง นะมีพลังงานของกรกฎลัคนากรกฎนะครับมีพลังงานของ Page of Wands เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้น สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆของคุณอยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานของ การเริ่มต้น ใหม่นะมีพลังงานแห่งการเริ่มต้นในความคิดอาจที่จะเริ่มต้น โอกาสใหม่ๆโอกาสงานใหม่การขยับขยายสิ่งต่างๆของคุณนะครับมีพลังงานในความคิด9เหรียญเป็นพลังงานแห่งความสดใสเป็นพลังงานแห่งความสุข เป็นพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณเป็นพลังงานของคนที่โสดสวยรวยหล่อนะครับมีพลังงานของ Devil เป็นพลังงานของการพัฒนาการเป็นพลังงานแห่งความเจ้าชู้นะ เป็นพลังงานแห่ง ของความเจ้าชู้นะครับมีพลังงานของ สามไม้เท้าเป็นพลังงานของ การวางแผนถึงอนาคตการขยับขยายสิ่งต่างๆที่คุณคิดไว้สิ่งต่างๆที่คุณวางไว้ในอนาคตของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับของชาวธาตุน้ำนะครับมีพลังงานของเฟฮุตนี่อาจที่จะเป็นพลังงานของความมั่งคั่ง ครอบครองในสิ่งที่ คุณครอบครองอยู่ตอนนี้ก็ได้นะ ความโชคดีในตัวของคุณ โชคแบบสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆโอกาสแห่งการเริ่มต้นความสำเร็จความสุข ความสำเร็จทางด้านสังคมของคุณก็ได้นะครับของชาวธาตุน้ำนะครับมีพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของการที่เหมือนรอคอยนะรอคอยอะไรบางอย่างหรือเปล่ารอคอยการติดต่อรอคอยการกลับมาพูดกลับมาคุยการกลับมาเคลียร์ใจอะไรบางอย่างก็ได้นะครับถ้าถามถึงเรื่องความรักช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานของเดวิลอาจที่จะต้องระวังคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวงหรือการพัฒนาการกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ความเจ้าชู้นะครับการเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบมากขึ้นก็ได้นะครับของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ พลังงานนี้อาจที่จะเป็นพลังงานของคนใหม่ๆนะเข้ามาคอย support คอยดูแลอาจที่จะเป็นพลังงานของการที่เข้ามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานของคนที่เข้ามา support ซึ่งกันและกันนะช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานของชาวต่างชาติต่างสิทธิถิ่นแดนไกลนะครับการวางแผนถึงเรื่องอนาคตสิ่งต่างๆของคุณนะ ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกก่อนนะครับ มีพลังงานของ Queen of Wands เป็นพลังงานของคนที่มี sense เป็นพลังงานของคนที่มีลางสังหรณ์เป็นพลังงานแห่งความมีเสน่ห์ในตัวตนของ ตัวเองนะครับเป็นพลังงานแห่งการโฟกัสถึงสิ่งต่างๆรอบๆข้างของคุณหรือ อาจที่จะ มองถึงอนาคตนะ มีพลังงานของ Strength เป็นพลังงานของความเข้มแข็งเป็นพลังงานแห่งความทุ่มเทเป็นพลังงานแห่งการปกป้องกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจที่จะมีพลังงานของการทุ่มเทการปกป้องการเอาใจใส่กับคนที่คุณดูแลกับคนที่คุณรักนะครับมีพลังงานของ The Tower เป็นพลังงานแห่งการจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่มันผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานแห่งการพูดโกหกพูดหลอกลวงทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันหรือ ทำให้เราผิดหวังทำให้เราเสียใจ The Tower เนี่ยอาจที่จะมีเป็นพลังงานแห่งการแตกหักการจบการเลิกการลากันออกมาก็ได้นะครับการวางแผนถึงเรื่องอนาคตต่างๆของคุณ กับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะปล่อยไม้เท้าหนึ่งละ มองถึงอนาคตข้างหน้าของคุณความกับ ความตั้งใจของคุณความมุ่งมั่นของคุณนะครับมีพลังงานของ Judgment เป็นพลังงานของ ผลการกระทำผลวิบากกรรมการกระทำต่างๆ กับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมกับผลแห่งการกระทำของคนที่หลอกลวงกับคนที่ ไม่แคร์ซึ่งกันและกันแล้วก็ได้นะครับการหลุดพ้นทางจิตวิญญาณการตื่นรู้อะไรบางอย่างในตัวของคุณนะครับมีพลังงานของ Justice ใครทำอะไรไว้ก็จะได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นนะครับมีพลังงานของ9เหรียญเป็นพลังงานของคนที่กลับมานิ่งการมาอยู่ในบัลลังก์ของคุณอยู่ในมุมของคุณอยู่ใน สิ่งที่คุณโฟกัสอยู่อาจที่จะโฟกัสถึงสิ่งต่างๆรอบๆตัวของคุณความสุขของตัวเองซะมากกว่า กับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะปล่อยและปล่อยมือไป ปล่อยกับความรู้สึกต่างๆเบื่อและกับความรู้สึกที่มันผิดหวัง กับความ ที่เหมือนมีใครที่ทิ่มแทงกันตลอดนะ การที่ไม่มี การที่เหมือนห้าดาบ เป็นพลังงานของการที่เลิกลาหย่าร้างความมีอีโก้ความที่เหมือนทัศนคติอาจที่จะมีพลังงานของการที่เหมือนทัศนคติไม่ตรงกัน การไม่ยอมซึ่งกันและกันกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานของคนที่ยอมและกับความรู้สึกเดินออกมาจากสิ่งต่างๆมองถึงอนาคตของตัวเองซะมากกว่า5ดาบ การเลิกลาการหย่าร้างนะครับมีพลังงานของ จัดเมนผลแห่งการกระทำการหลุดพ้น นะ กับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะหลุดพ้นการกระทำต่างๆ กับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมากับความ ทุ่มเท กับ สิ่งที่ให้ไปสิ่งที่ได้กลับมาคือความเจ็บในหัวใจก็ได้นะครับเพราะมีพลังงานของ10ดาบเนี่ย ในวันเวลาที่คุณ move on ออกมาจากความรู้สึกจากสิ่งต่างๆและกับปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขกับปัญหาที่คุณเหมือนพายเรือให้เขานั่งอยู่คนเดียว ไม่เคยหันกลับมาแคร์กันไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่ากัน คุณพายเรือไปสู่เส้นทางของคุณแล้วก็ได้ในกับปัญหาที่ มันเหมือน ปัญหาเนี้ย คุณอาจที่จะเดินหน้าสู่เส้นทางของคุณสู่แสงสว่างของคุณ สู่เส้นทางของคุณแล้วก็ได้นะครับกับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะปล่อยละปล่อยกับความรู้สึกต่างๆปล่อยกับความเศร้าปล่อยกับความเสียใจกับความผิดหวังต่างๆของคุณแล้วก็ได้นะครับ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีพลังงานแห่งการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกอะไรในความรู้สึกก็ได้นะครับการบล็อกการสื่อสารการบล็อกการติดต่อกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ได้นะ ขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับโอกาสแห่งความรักครั้งใหม่นะครับจะมีพลังงานของ The Emperor เนี่ยที่จะเป็นพลังงานของคนที่ เข้ามาอาจจะเป็นพลังงานของคนที่รับข้าราชการก็ได้นะครับอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่รับราชการเป็นคนที่เข้ามาคอยดูแลคอย support ทางด้านการเงินซึ่งกันและกันก็ได้นะครับเป็นพลังงานของชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้นะ Page of Wands เป็นพลังงานของการเริ่มต้น นะ มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นที่ดีนะครับจากสิ่งที่คุณรอคอยไว้ ช่วงนี้อาจที่ต้องระวัง เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะครับเพราะมีพลังงานของไพ่ Devil เนี่ยอาจที่จะต้อง ระวังการโกหกนะเพราะมีพลังงานของไพ่ Devil เข้ามานะ ความลับที่ปิดบังกันความลับที่ซ่อนเร้นกันนะครับมีพลังงานของ The High Priestess ขอดูพลังงานของปัจจุบันนะครับ โอกาสความรักครั้งใหม่ มีพลังงานของ The Fool เป็นพลังงานแห่งการหลุดพ้นเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นที่ตัวของคุณ การกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณก็ได้นะ มีพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของผู้รู้เป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง เป็นคนที่ โฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณก็ได้นะ การโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณความสุขของคุณกับโอกาสใหม่ๆของคุณก็ได้คุณเป็นคนที่เหมือนมีพลังงานของ The Magician เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ มีความรู้ในหลายๆด้านในสิ่งที่คุณเรียนรู้ในสิ่งที่คุณ ชอบในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้คุณ เป็นไพ่ แห่งการริเริ่มอะไรใหม่ๆที่ตัวของคุณนะครับมีพลังงานของ King of Pentacles นะครับเป็นพลังงานแห่งการ ที่จะมีพลังงานของคนที่เข้ามาคอยดูแลคอย support ซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานแห่งการพูดการคุยหรือการพบเจอคนที่ รู้ใจนะอาจที่จะเป็นพลังงานของ ในสายงานเดียวกันก็ได้นะครับ พบเจอคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำหน้าที่การงานของเขา ความรับผิดชอบหน้าที่การงานของเขานะครับมีพลังงาน สองดาบอาจที่จะ พบเจอในสาย ออนไลน์ได้นะครับแต่ต้องระวังนะครับบางคนสมหวังบางคนไม่สมหวังนะมีพลังงานของ7ดาบอาจที่จะเป็นพลังงานการหลอกลวงช่วงนี้อยู่นะครับระวังการสื่อสารการติดต่อ นะครับWheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา นำทางคนที่ใช่เข้ามา พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์นะครับมีพลังงานของ วันที่คุณ move on ออกมาจากความรู้สึกต่างๆมีพลังงานของคนเก่าๆคิดถึงวันเวลาที่เคยเป็นครอบเป็นครัวกัน อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกันนะมีพลังงานของคนเก่าๆเข้ามาด้วยนะครับมีพลังงานของ King of Swords เป็นพลังงานของความพยายามเป็นพลังงานของความเด็ดเดี่ยวเป็นพลังงานของความเข้มแข็ง ที่จะมีพลังงานของคนเก่าๆที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ของคุณช่วงนี้นะครับของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสของง้อขอคืนดีเพราะคุณคือคนที่เคย support เขาหรือเปล่ามีพลังงานของ King เหรียญเป็นคนที่เคย support เขาเป็นคนที่เคยดูแลเขาเป็นคนที่เคยทุ่มเทให้กับเขาเป็นคนที่เคยปกป้องเขาทุกๆอย่างนะครับอาจที่จะมีพลังงานแห่งการ วนกลับมากันอีกครั้งหนึ่ง อยากที่จะวนกันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง Wheel of Fortune ยังมีเส้น บางๆ ที่พันธนาการกันอยู่ก็ได้นะครับมอง อยากที่จะกลับเข้ามาเริ่มต้นโอกาสแห่งความรักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานของ10เหรียญอาจที่จะมีเงินก้อนช่วงนี้อาจที่จะหวังถึง การที่มีเงินเก็บมากขึ้นเงินก้อนมากขึ้นได้รับเงินก้อนด้วยนะครับมีพลังงานของการเริ่มต้นโอกาสแห่งความรักครั้งใหม่ของคุณอยู่นะ โอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดีในวันเวลาที่คุณ move on ออกมา จะมีพลังงานของคนเก่าๆเนี่ยกลับเข้ามาขอโอกาสคนใหม่ๆอาจที่จะมีพลังงานของคนใหม่ๆแห่งการเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณนะครับอาจที่จะเป็นพลังงานของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ ที่จะกลับมาดูแลตัวของตัวเองมีความ สดใสขึ้นมีความสุขที่อยู่กับตัวเองด้วยนะครับที่จะมีพลังงานของคิงเนี่ย ในความตั้งใจของคุณในความมุ่งมั่นของคุณ ในสิ่งที่คุณหวังไว้ในสิ่งที่คุณคิดไว้ จะประสบความสำเร็จนะครับกับสิ่งที่คุณคิดไว้เนี่ยกับสิ่งที่คุณหวังไว้นะครับ มีพลังงานแห่งการอยากที่จะกลับเข้ามาเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานของการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพง7ถ้วยเขาคิดว่าคุณอาจที่จะมีพลังงานของโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุน้ำโอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ตัวของคุณการที่ เหมือนตอนนี้คุณอาจที่จะ โฟกัสถึงสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแข่งขันต่างๆของคุณอยู่ก็ได้นะครับการ ที่อาจที่จะ มีโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาคุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสหาโอกาสดีๆให้กับตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานของ7ถ้วยเนี่ยโอกาสและสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกมีพลังงานของกัลยาณมิตรนะ จะมีพลังงานของกัลยาณมิตรเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันมาเรียนรู้และพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ ซึ่งกันและกันนะครับเหมือนมองตาแล้วรู้ใจเหมือนคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเรา เหมือนคนคนนี้โชคชะตานำทางให้เขากับคุณได้มาเจอกัน มองตาแล้วรู้ใจสัมผัสถึงความรู้สึกสัมผัสถึงความอบอุ่นที่เขามีให้กับคุณได้นะครับของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะครับ ขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานของการเริ่มต้นที่ดีนะครับเป็นพลังงานแห่งการที่จะค่อยๆเริ่มต้นกันเป็นพลังงานของการที่ จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อาจที่จะมีพลังงานของการที่ยังลังเลในการตัดสินใจการยังลังเลในความรู้สึกก็ได้หรือกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานของความผิดหวังความเศร้าเสียใจยังที่ยังไม่อยากที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ก็ได้นะครับเพราะมีพลังงานของสองไม้เท้าเป็นพลังงานของไพ่พระเป็นพลังงานแห่งการมีสติมากขึ้นช่วงนี้อาจที่จะต้องมีสติมากขึ้นนะครับและ อาจที่จะมีพลังงานแห่งการอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์การไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะครับหรือ เดินทางไปทำบุญต่างๆของคุณอยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานของ Queen of Wands คนคนนี้อาจที่จะมีอะไรที่คล้ายๆกับคุณนะ เป็นพลังงานของไพ่คู่เป็นคนที่ อาจที่จะมีพลังงานแห่งความขยันตั้งใจหรือเป็นคนที่บ้าออกแนวบ้างานหน่อยนึง เข้ากันได้ด้วยธาตุนะครับมีพลังงานของ Strength เป็นพลังงานของคนที่ ทุ่มเทเป็นพลังงานของคนที่ เข้มแข็งในตัวของตัวเอง ทำทุกๆอย่างได้นะครับ Strength เนี่ยเป็นพลังงานของการที่ ทำ ในงานที่คุณทำได้ทุกๆอย่างนะครับมีพลังงานแห่งการที่คนคนนี้อาจที่จะเข้ามาออกแนวแบบนิ่งๆวางแผนถึงอนาคตไปด้วยกันนะครับ มีพลังงานของ เขาอาจที่จะรู้ว่าคุณเคยผิดหวังเคยเสียใจมา เคย ผิดหวังจากคนเก่าของคุณมาก็ได้นะครับจะมองถึงอนาคตไปด้วยกันมีพลังงานแห่งความเริ่มต้น มีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานของความเด็ดเดี่ยวเป็นพลังงานของความเข้มแข็งเป็นพลังงานของการที่เหมือน เข้มแข็งในตัวของตัวเองนะครับการโฟกัสถึงสิ่งต่างๆการช่วงนี้อาจที่จะ มองถึงการฝ่าฟันต่ออุปสรรคไปข้างหน้าของคุณก็ได้นะครับการกลับมาดูแลตัวของตัวเองนะ Queen of Cup การกลับมาถือความรู้สึกต่างๆถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกเนี่ยคุณจะมอบให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่รู้ค่าให้กับคนที่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จะนำทางคนที่มีศีลที่เสมอ กันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับเหมือน พรหมลิขิตโชคชะตา บุพเพสันนิวาสนะชัตติก คนที่เคยสัญญาจากอดีตชาติหรือคนที่ พบเจอเหมือนจัดเมนต์เนี่ยพบเจอคนที่ใช่พบเจอคนที่รู้ใจพบเจอคนที่ บุพเพนำทางให้เราได้มาพบกันนะครับคนคนนี้อาจที่จะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจซึ่งกันและกัน มาเติมเต็มในหัวใจมาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับจะดูถึงความทุ่มเทและความพยายามติดไม้เท้าคนคนนี้มีความพยายาม กับความทุ่มเทในสิ่งต่างๆที่เขาตั้งใจในสิ่งที่เขาหวังอาจที่จะมีพลังงานการเข้ามาเริ่มต้นซึ่งกันและกัน นะ เข้าเริ่มต้นซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกครับ มีพลังงานของหนึ่งดาบเป็นพลังงานของความชัดเจนเป็นพลังงานของความจริงใจ ถ้าเข้ามาเนี่ย คุณจะมองถึงความชัดเจนของคนที่จะเข้ามานะครับเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยผ่านกับปัญหากับความเครียดกับความกดดัน กับปัญหาที่อาจที่จะเป็นปัญหาความเจ้าชู้ของกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับการปิดบังการซ่อนเร้นเป็นพลังงานของการที่วางแผนอะไรบางอย่างในตัวของคุณวางแผนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อนาคตต่างๆของคุณนะครับมีพลังงานของคิงถือดาบเป็นพลังงานของการที่คนคนนี้อาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่เข้ามาตอนนี้อาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่ เป็น คนที่ปกป้องครอบครัวเป็นคนที่เหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ มีพลังงานของ The Lover เป็นพลังงานแห่งห้วงแห่งความรัก เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นคบ เริ่มต้นคุยกันก็ได้นะครับ มีพลังงานของ The Fool นะ มีพลังงานของ10เหรียญ มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพลังงานของ Wheel of The World นะครับThe World เป็นพลังงานแห่งการเรียนรู้ เป็นพลังงานแห่งการที่เหมือนกับสิ่งที่ผ่านมาสิ่ง The Tower เนี่ยสิ่งที่พังไปแล้ว สิ่งที่แตกหักไปแล้ว มัน ก็เอากลับคืนมาในหัวใจไม่ได้นะครับ ช่วงนี้อาจที่จะต้องมีสตินิดนึงนะ อาจที่จะต้องระวังของแตกหักพัง นะ อาจที่จะ พบเจอคนที่ใช่ พบเจอคนที่รู้ใจ พบเจอคนที่เข้ามา พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์กับประสบการณ์ที่ผ่านมา กับการเรียนรู้ที่ผ่านมา มีพลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์สินเงินทองสิ่งต่างๆของคุณ มีเงินที่เข้ามาช่วงนี้ด้วยก็ได้นะครับ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ไพ่พระขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาชาวธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกนะครับ มีพลังงานของ7ดาบระวังคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวง ช่วงนี้ก็ได้ในการติดต่อในการสื่อสารในโซเชียลในสิ่งออนไลน์นะครับ ที่จะมาหวังผลประโยชน์เกี่ยวกับทางด้านการเงินของเราก็ได้นะครับ ของชาวธาตุน้ำนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ